Va a pegarle Ronaldinho Gaucho. Ya lo hace. Pierna derecha, directo al arco. ¡Golazo! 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 Va a pegarle Ronaldinho Gaucho. Ya lo hace. Pierna derecha, directo al arco. ¡Golazo! ¡Golazo! ¡Golazo!
สตูลยูไนเต็ดพบกับนราธิวาสยูไนเต็ดเชิญชมได้ณบัดนี้
ทางด้าน วันนี้ ซึ่งก็มีในส่วนของบอร์ดผู้บริหารนะครับมีท่านดาลันนะครับหนุ่มอาลีนะครับคุณเจนรงค์นะฮะ มีทางด้านคุณรอรอซีนะครับมีคุณพามาศนะครับ นะครับทั้งสองทีมนะครับการทีมคือคุณดาลันนุกอาลีแล้วก็ผู้ฝึกสอนวันนี้อาจารย์อนิรุทธขอมานะครับ มาทางด้านทีมนรายูไนเต็ดนะครับอันนี้อยู่ในชุดเก่งครับเขียวครับนะ หมายเลขสองนะครับดาริน ดาริศวนบีนะครับอ่าต่างชาตินะครับหมายเลขสี่สมาแอร์สามะนะครับหมายเลขสิบนะครับบาจูบาโตนะครับหมายเลขสิบสี่มูฮัมหมัดบักรีซือนิลือนิ
Kita semua ning anak menara, ayah menara, ibu menara. Di hari ni kita bersama, di hari ni kita bersama, mari menyokong bola anak menara. Kita semua ni anak menara, ayah menara, ibu menara. Di hari ni kita bersama, di hari ni kita bersama, mari menyokong bola anak menara.
ฉายากรและพิฆาตไม่ใช่ได้มาเพราะดวงแต่ใช้ใจฝ่าทะลวงเราไม่เคยกลัวใครบนเส้นทางสายลูกหนัง ธงเขียวเหลืองโบกปลิวสวัยนักบอลสู้สุดใจลงสนามไม่เคยอายไม่ว่าเจอทีมใดสู้แค่ตายอยู่แล้ว บอลนอกแค่แฟชั่น แต่บอลนารานั้นในสายเลือดลงสนามที่ไรเชียร์กันเดือดลูกหลานนาราสู้ตาย
Sungguh maju bola menara, pakak main tua dan muda. Bui sokong cawak menara, bui sokong cawak menara, bercampur tangan bersatu tenaga. Hijau kuning pasuk ke menara, burung pada nampak ada gaya.
วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับเยาวชนกับสตูลยูไนเต็ดนะครับ ค่าบัตร สี่สิบบาทนะครับ เป็นรายได้ให้กับกองเชียร์นักเตะและก็โค้ชทีมจังหวัดสตูลนะครับเป็นพิเศษก่อนที่จะมีการแข่งในสัปดาห์ต่อไปนะครับ นะคร
ฉายากรและพิฆาตไม่ใช่ได้มาเพราะดวงแต่ใช้ใจฝ่าทะลวงเราไม่เคยกลัวใครบนเส้นทางสายลูกหนัง ธงเขียวเหลืองโบกปลิวสวัยนักบอลสู้สุดใจลงสนามไม่เคยอายไม่ว่าเจอทีมใดสู้แค่ตายอยู่แล้ว บอลนอกแค่แฟชั่น แต่บอลนารานั้นในสายเลือดลงสนามที่ไรเชียร์กันเดือดลูกหลานนารา